ไอตัวเครื่องเคียงอ่ะที่กินกับตัว steak เนื้อวันนั้นอ่ะคืออะไร มันก็คือมันฝรั่งอบชีส เอ้า ไม่มีถาด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาถาดก่อน หลังจากจบ อี พี ที่หนึ่งไปนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามามากเลยครับว่าไอตัวเครื่องเคียงอ่ะที่กินกับตัว steak เนื้อวันนั้นอ่ะคืออะไร มันก็คือมันฝรั่งอบชีสนะครับผมที่เราทำเคียงเคียงกับนะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นเฟรนช์ฟรายแต่รู้สึกว่ามันเป็นของทอดเราดูไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ เราก็เลยว่าทำเป็นมันฝรั่งอบดีกว่านะครับ มันฝรั่งอบเนี่ยทำง่ายมากเลยนะครับ เครื่องอ่ะมีไม่เยอะเลย ก็มีแค่มันฝรั่ง มีเนยจืดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เนยเค็มก็ได้ก็ไม่ต้องใส่เกลือ แล้วก็คือมีพริกไทยนะครับ แล้วก็คือเราอาจจะใส่ชีสเข้าไปเพื่อเพิ่มความนัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เอามันฝรั่งห่อฟอยล์แล้วก็อบแล้วก็ทาเนย คือง่ายมากเลย ก็คือถามว่ามันจะทำยังไงเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะทำให้ชมนะครับ ถามว่าอันนี้ทำเป็น อี พี สอง ได้ไหมอ่ะเพื่อนๆ ฮะ ได้เนาะ เออ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ก็คือถือเป็นเครื่องเคียงเป็นมันฝรั่งอบ แล้วก็มันฝรั่งอบเนยแล้วกันนะครับ วิธีการทำทำยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับผม หลังจากที่ล้างมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คือมาตั้งน้ำให้เดือดนะครับ น้ำเดือดพอดี อุ้ยร้อน นะครับผม แล้วก็เอามันฝรั่งเนี่ยต้มไปทั้งหัวเลยนะครับ โดยที่ไม่ตอกปอกเปลือก แล้วก็ต้มมันฝรั่งเนี่ยประมาณ สิบ นาทีได้ สิบถึงสิบห้า นาที ร้อน แล้วก็ต้มมันฝรั่งต่อไป สิบ นาทีนะครับ มันที่เราต้มไว้นะครับผม น่าจะได้ที่แล้ว มันยังไม่สุกเต็มที่หรอกครับผม แต่เราเอาความสุกประมาณแค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอบต่อนะครับผม เสร็จแล้วครับ มันฝรั่งอบของเรา เครื่องเคียงของ steak ที่เราจะกินเมื่อคราวที่แล้ว เดี๋ยวเราก็เอามันฝรั่งมาห่อฟอยล์นะครับผม เพราะว่าจะได้เตรียมเข้าเตาอบ ห่อไปเลยนะครับ โอเค โอ้ยร้อน เสร็จแล้วนะครับ มันฝรั่งอบทั้งสี่ลูกของเรา เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวรอเตาได้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปเข้าเตาอบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ มันฝรั่งอบนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นเนยนะครับ ราดลงไปนะครับ ก็วิธีการก็คือไม่มีอะไรเราก็ใช้เป็นเนยจืดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เนยเค็มก็ได้นะครับผม แต่ว่าเราใช้เป็นเนยจืด เพื่อที่ว่าเราจะได้เติมเกลือลงไปได้นะครับผม แล้วก็ตี ตีให้มันขึ้นฟูนะครับ ตีให้มันขาวอ่ะ นี่นะครับ ตีไปจนกระทั่งเนี่ยครับ มันเป็นขาวๆนะครับ แล้วเนื้อมันก็จะเนียนๆอย่างนี้แล้วนะครับผม ประมาณนี้ก็พอแล้ว ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ช้อนอ่ะเจอแล้วช้อนครับ อ่ะพอมันเนียนเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ โอเคครับ เราใส่เกลือและพริกไทย ปรุงรสให้ความหอมกับมันหน่อย ใส่เกลือได้นะ เพราะว่าเราเกลือเราใช้เป็น เอ้ย เราใช้เป็นเนยจืดนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนใช้เป็นเนยเค็มก็คือต้องระวังนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวป้ามาเดี๋ยวป้าก็ห่อไป ไม่มีโหมาก็ทำแบบ
ใส่พาร์เมซานชีสลงไปหน่อย อ่า เตาอบเรา warm เรียบร้อยแล้วนะ
หน่อก็ไม่ใหญ่หน่อ
สำหรับใครที่ว่าชอบชีสเยอะนะ ก็คือเดี๋ยวพอตอนที่เราอบมันฝรั่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาตัวเนี้ยเทลงไปอีกทีหนึ่งนะครับผม โรยชีสอีกทีหนึ่ง อ่า โอเค เสร็จแล้วตัวนี้เดี๋ยวเราอบมันฝรั่งก่อนแล้วเราค่อยมาโรยมันอีกทีหนึ่งนะครับผม เตาอบเรา warm ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาได้เลยนะครับ เอา ไม่มีถาด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาถาดก่อน ได้แล้วนะครับถาด มันฝรั่งอบเลย อุชา ครับ อบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ไฟบงล่างนะครับผม ยี่สิบ นาทีพอ เสร็จแล้วนะครับ กับมันฝรั่งอบของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมาเพื่อเราออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาผ่า ร้อน นี่นะครับเนื้อมันก็จะสุกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซุยมานิดนึง
อ๋อ ไฟฟ้ารถไฟฟ้า บอกห้าปีเสร็จ เมื่อกี้เอาน้ำไปไหนเนี่ย เอาขวดน้ำไปไหนวะ
ซุยนิดนึงนะครับผม
รถไฟฟ้าผ่านหน้าบ้านเลย
ก็เอา ซอสที่เรา ใส่เข้าไป
หาอะไร ถือมาป่ะล่ะ ถือมา ไม่แล้วป่ะน่ะ ไม่แล้วถือมาไว้ไหนอ่ะ
มีพริกไทยนิดนึง เสร็จแล้วนะครับมันฝรั่งอบที่เราใช้กินเป็นเครื่องเคียงกับ steak วันนั้นนะครับผมทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆสามารถไปทำตามได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมคือถ้าสมมติว่าใครต้องการจะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นก็สามารถทำเป็น corn cheese แล้วก็โปะลงไปตรงมันฝรั่งอบนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกินทิ้งกินขว้างในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับลาไปด้วย อาหารเมนูวันนี้นะครับมันฝรั่งอบครับบ๊ายบาย